อ๋อบาทเดียว
บาทเดียวเป็นจังไดเถอะลุง
หมานเนาะเจ้าก็ได้
ทูน หลายอยู่บ่
เต้นแรงๆแรง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนล วันนี้พามาหาอยู่หากินพี่น้อง มาหาซ่อนกุ้ง สาวลุง
ๆกลางสวัสดีจ้า หัวหัด
มีไหมสาวลุง
ได้อยู่จ้ะ กุ้งฝอยจ้ะพี่น้อง
กุ้งฝอยพี่น้องพี่น้องคงเห็นเยอะนะตัวเล็กๆกันนะ ดินต้องแดงต้องแดงอยู่
ต่อเรื่อยๆเนาะ
ตอนเรื่อยๆ ไป เดี๋ยวเราไปดูสาวลุงเราไปลุ้นด้วยกันว่าหมานหรือบ่หมานพี่น้อง สาวลุงมุดเข้าป่าเว้ย โอ้หลายอยู่หลายอยู่ ไปเรื่อยๆสาวลุง เบิ่งพี่น้อง งานซ่อนแบบนี้ต้องเป็นสาวลุง โอ้ตัวใหญ่ด้วยสาวลุงรอบนี้ พอได้อยู่เนาะสาวลุงเนาะ
เห็นอยู่
มาต้อมอยู่ข้างบนอันนี้สาวลุงอยู่ข้างล่าง โอ้ใช้ได้ใช้ได้สาวลุง ซ้อนเรื่อยๆพี่น้อง โอ้บัตรนี้ได้สองกำมือเลยเนาะสาวลุง
จ้า ลืมต้องเกิดลุกมา ในตรงปลาทางไหนนะ
โอ้สาวลุงได้ปลาด้วย ปลาอะไรนะสาวลุง
ตัวห้องปลาเงี้ย
ปลาช็อกเกอร์
ยกเลยบอก
ปลาช็อกเกอร์ลูกปลาช็อกเกอร์
ทั้งปลาทั้งกุ้ง
ทั้งปลาทั้งกุ้งเนาะ
ว้าวทั้งปลา
ปลาดิ้นดองแดงดองแดงดองแดงเลย เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่น้องรับชม
ทำคลิปเรื่อยๆเนาะบ่าวต้อมเนาะมีกำลังใจ
จะได้ทำคลิปกันเรื่อยๆจะมีกำลังใจพี่น้อง
ทำคลิปใหม่ๆจ้าพี่น้องจ้า
และอย่าลืมคอมเมนต์พี่น้อง
ตัวใดก็ดี
คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้พี่น้อง
ตัวใดก็ดีตัวไหนดี
เข้ามาติชมกันได้พี่น้องตรงไหนไม่ดีบ่าวต้อมจะได้แก้ไขพี่น้อง
อย่างน้อยสิ
บ่าวต้อมเนี่ยเป็นมือใหม่หัดทำอยู่พี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เลย
อยู่กันยาวๆพี่น้อง บ่ต้องไม่ขออะไรมากขอแค่รักน้อยๆแต่รักนานๆพี่น้อง ไปต่อพี่น้อง เมื่อกี้นี้บ่าวต้อมหยุด ช่วยสาวรุ่งซ่อน ไปเบิ่งผลงาน
กุ้งตัวน้อย
ได้ ตัวน้อยบ่สาวรุ่ง
จ้ะตัวน้อยกุ้งฝอยเนาะธรรมดาได้
โอ้ผ่านอยู่ดอกมาดูผลงานเราก่อน ที่บ่าวต้อมหยุดเมื่อกี้นี้ โอ้หลายๆแล้วเนาะสาวลุง
เห็นไหม
ไป ก่อนจักหน่อยเนาะสาวลุงเนาะ
จ้า
เบิ่งดูบาทนี้มีอยู่บ่สาวลุง
ได้บ่หลายได้พอกินอ่ะนะโอ้ยัง
อ๋อ พอได้อยู่ซ้อนไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า สอนเลยปะต๊อก เขาจะหาป่าบอกดีกันเลย น้อย
เบิ่งสาวลุง
ถึกอยู่ได้หรอ
ถูกอยู่เนาะ
ถึกอยู่
พอได้อยู่เอาซ้อนต่อ
โอ้ได้ของปลาเป้า
โอ้ปลาปลากระเพรา
ปลาในบ่าวดอก
มันกินไม่ได้
มันเป็นแรงแรงแรงนะ หาอยู่หากินเนาะมือได้มือบ่ได้เนาะบ่ต้อง
ครับ กุ้งกำกำ
บ่ได้ทำบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย บัดถือกระทึก เนาะบ่ต้อง
แบบบันทึกก็บันทึกเลยเนาะสลง
จ้ะบัดบ่ถือก็บ่ถือเลยแหละ
โอ้หลายอยู่บัดนี้
ไปส่วนต่อจ้ะพี่น้อง
โอ้หลายบัดนี้ ไม่ได้ถ่ายพี่น้องดูตอนซ่อน หมุนกล้องกับทันพี่น้องเอ้ย
เอาเลยบ่เอาเอาไม่ก็ได้เอา
สาวลุง
ถึกบ่ถึกได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
จักถึกบ่ถึกบ่สาวลุง
ถึกอยู่
ถึกอยู่บ่ โอ้ถึกอยู่ถึกอยู่
มาอยู่
อ๋อตัวใหญ่คือกันเนาะ
ถึกอยู่
เดี๋ยวบ่ต้องลองจักบาทเด้อ
ได้จ้ะ
มันจะหมานมันสาวลุงอยู่บ่
มาคือกันหั่นล่ะกุ้งในน้ำเนาะก็ได้ก็ได้
ไปเดี๋ยวค่อยไปดูฝีมือบ่าวต้อม
เปลี่ยนกันสอนพี่น้อง อยากสอนไหนกันปะ ถึงไหม
เฮ้
อ๋อบาทเดียว
บาทเดียวเป็นจังไดเถอะลุง
หวานเนาะเจ้าก็ได้
ทูน หลายอยู่บ่
เต้นลงเล่งลงเล่ง พอได้กินอยู่นี่เนาะฝีมือผัวนี่ก็ได้เอ้า ใส่
อ้าว เดี๋ยว
เก็บป่ะเนี่ยเก็บเป็นอยู่ป่ะเนี่ยเอ้าเอา เอา <laughs>
เก็บก็จะบ่คือวันไหนแล้วพี่น้อง
โอ้ยเอาข้อขี้เหงื่อใส่พี่น้องบักโน่นนี่
นี่
เจ้าย่านไปได้หลายบ่ แต่หมานคือเก่าบ่
มาคือเจ้า
หมานคือเก่าแต่ว่าขี้ขยะหลายขนาดบ่ต้อมเอ้ย
เดี๋ยว บัตรนี้ รออีกสักหน่อยก่อน
คุณเก็บบอกก่อนนะ พอแล้ว เอาขึ้นได้แล้วมั้ง นี่มะ โอ้หมานบาทเดียวโอ้ถืออยู่ตัวนี้เนาะ ว่าจะปัวประมาณพี่น้องถืออยู่จ้ะ พอดี นะหมานอยู่หมานอยู่ ตัวใหญ่แล้วเราบะตอมแล้ว เลี้ยงหอยกี้
หอยกี้ก็ยัง
หอยกี้ก็ยัง
เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปงมหอยกี้
หอยกี้บนเฮาเคยเอาเนาะ
จ้า หอบไข่สลุงไปเลือกเอาเองเด้อ
เอ้ยเอาติดดินมาไห่เดียวก็บ่เอาปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่
เด้เจ้าก็กำมาเลยให้ลอยลอยเลยคอยกำเห็นไหม เห็นไหมล่ะ เอาพอมาแล้วมาแล้ว ค่ะเด็กเอาแกเอาได้เดี๋ยวเอาไหนเอามา ใส่ โอ้ย เอาติดดินให้เดียวบัดนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาส่วนอีกเราสะบัดออกก่อนติล่ะนั่นก็ได้บ่พี่น้อง
บอก
นี่เราต้องเป็นเฮ็ด ยามบ่ได้หลายบ่ผัวเอ้ยเนาะ ถ้าเสียงบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้องน้ำจ้า ใส่สวยๆด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆจ้า โอ้ยเห็ดกุ้งเต้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคือสิคักเนาะจ้ะ ไปรุ่นบ่อต้อมกันต่อจ้ะพี่น้อง ถ่ายกับบ่ทันเลย กำลังจ้องให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งอยู่เมื่อกี้นี่กุ้ง ยังไหม
เดี๋ยวต้องขอเอาที่เหยื่อก่อน แล้วค่อยมาดูกัน
ส่วนหลายที่เหยื่อหลายพดบ่ ไหนอะยกดูที่
เดี๋ยวสิ ของสวยทั้งนั้น
อะไร เอา เจ้าของก็เอาขี้ออกก่อนที่ล่ะ
หลายแบบพี่น้อง
ได้อยู่ได้จ้ะ
ฝีมือปลาต้อมฝีมือปลาต้อมเป็นจังได
ได้อยู่ได้จ้ะนะ
ไม่ได้โม้ โอเค
โอ้ยเอาขี้เหงื่อใส่เลย
เอามันก็ต้องมีติดบ้างนะสาวลุง นี่
เรื่องอยู่บ้านเนาะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอา ไป สอนต่อเจ้า เลือกอีกก่อน มันขี้เหงื่อ จะขี้เหงื่อจะกุ้งนะจ๊ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
จ้า
สาวลุงก็ไม่ได้ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเลย
กุ้งไหลก็เขี้ยอันนี้
<laughs> เอามา หลายกว่าเนาะ จักหลายขี้เหงื่อแล้วหลายกุ้งบ่นี่พี่น้องบ่ต้อมนี่ก็ได้ เขาไปเลือกที่บ้านเนาะบ่ต้อมถ้าเลือกที่ละโตกะ
บ่ทันบ่ทัน
บ่ทัน ล้นโอ้เลื่อน <laughs> เอาลุ้นต่อพี่น้องเอ้ย เป็นไดเอาเป็นอะไร ถึกบ่ มาแน่ โอ้หมานอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่จ้ะอะดิ เต้นดังแดงดังแดงดังแดงอยู่นะ เด้ได้หลายอยู่แล้วเนี่ย แบบเป็นพายเนี่ยเนาะ
จ้า
แม่ คิดว่าประมาณแล้วบ่ต้อมนี่ก็ได้เอามามา
บ่ต้อมก็หาอยู่หากินใหม่คือกันได้ เห็นบ่
เปลี่ยนกันสดนะเจ้าพี่น้องสองผัวเมียเพิ่น เนาะบ่ต้อม
เบิ่งดู
บาดเป็นพายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เดี๋ยวยังอีกเด้อบ่ต้อมนะเอาอีก
จ้า
เอา ไป เอาขึ้นมาเอา โอ้ผัวเอ้ยมีแน่
ดิ ดิ
เอ๊ะเหยียบที่เห็นโอ้ถึงอยู่เนาะ <laughs> หัวผัวว่าแตะผัวสอนมาเป็นพี่น้องเอ้ย อยู่นะพ่อนะแม่เพิ่นบ่ได้หาอยู่หากินเด้อจ้ะ เนี่ยมาอยู่กับสาวลูกนี่แหละได้หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่บ่ต้อม
จ้า
อ้าวธรรมดาอยู่กับลูกกับเมียก็ต้องหาอยู่หากินจ้า อยู่นะพ่อแม่กะพ่อแม่หาอยู่ให้กิน
เบิ่งอะเต็มแขนมาต้อมเลยเห็นบ่
เนอะ
นี่
อ๋อ ได้คือเก่า โอ้จะเวียนหัวนะมา กลับมาบ่ต้อมนี่แหละมันบ่ต้องให้ขยะลงหลาย ไปสอนจังหน่อยกันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
มาลุ้นเข้าไป ลุ้นเข้าไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ถึงแน่ ได้อยู่บ่พอได้เก็บอยู่บ่
พอได้เก็บอยู่ กุ้งย่านกล้องอันนี้
กุ้งย่านกล้องบ่พี่น้อง
บ่แม่นกุ้งฝอยเลยพี่น้องกุ้งย่านกล้อง
กุ้งย่านกล้อง <laughs> เด้ถืออยู่ค่ะเด้ จะเอาสำเร็จระบ่ต้อมก็ถือสำนี้แหละ
จะถ่ายทีไร เอาทุกทีเลย
หมานคือเก่าแหละบ่ บ่ต้อมเอ้ย
บัตรเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไปไงสารลง หลายก็นี่อีกเนาะ
มา เฮ็ด
ไปดูด้วยกันพี่น้อง โอ้โหดินต้องเด้งต้องเด้งต้องเด้งเลย
ใส่งามอยู่ได้ล่ะ
ช่วงนี้เขาก็ห่างเหินนะเนาะสารลง ดักกุ้งเนาะ
เห็น โอ้ดักบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องฝนตกจ้ะ
ฝนมันตกตรงนี้ มันหลายเป็นไหน
ก็ได้เก็บหน่อย ถอดมือได้ป่ะ
มันหลายเป็นไหนเนาะ
ไม่ใส่ถุงมือเนาะ
เป็นยังไงสลุง หันมาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งกุ้ง อ๋อตัวใหญ่ขนาดเลย
ไปเมื่อได้เขาก็ได้พออยู่พอกินแล้วจับมึงนู้นดิ
ไป พออยู่พอกินแล้วเนาะ นี่ผลงานของเราวันนี้ หลายเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
คือว่า
หลาย
เลือกก็เลือกบ่ได้เนาะฟ้าวเด้
เรื่องมันเฝ้า
ไป
แต่ได้หลายอยู่หรอกพี่น้อง
ได้หลายจ้ะ
ไปวันนี้บ่
เต้นดงแดงดงแดงอยู่คน
ต้องกับสาวลุงขอลาไปก่อนวันนี้ก็ สวัสดีครับ ผิดพลาดการใดขออภัยพี่น้องรอชมคลิปหน้าครับพี่น้อง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
บาย